ประมาณ3รอบแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จสักทีรอบที่หนึ่ง <laughs> รอบที่หนึ่งนะครับไปอัด หลังจากที่ป่วย เข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับออกจากโรงพยาบาลก็ไปอัดเลยและทีนี้ก็รู้สึกว่าเสียงมันยังไม่สุดอะไรเงี้ยครับก็แบบยังมีเขาเรียกว่าภาษาไทยคือ
อ่า อืมอืม
ขี้
เหมือนเสียงบางทีมันยังไปไม่ถึงใช่ไหม
กระเถิด ขี้กระเถิด
คีกระเถิด
คืออะไร
สเลดสเลด
สเลดติดคอนะครับแล้วก็แบบทำให้เสียงเรายังไม่เต็มพลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยว่าไปอัดรอบสองนะครับก็ ยังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปอัดรอบสองนะครับก็เรียบร้อยแล้วไปได้ด้วยดีพอ demo ออกมาแล้วนะครับพ่อบิ๊กก็ได้ฟังพ่อบิ๊กก็บอกว่ามันยังไม่สุดลูกเราต้องทำอีกทำให้มันถึงเพราะว่าเราทำอยู่แล้วเราต้องทำให้มันถึงก็เลยว่ารอบที่สามที่จะไปอัดรอบนี้นะครับก็จะมีอาจารย์บิ๊กภู <laughs> จะมีอาจารย์บิ๊กภูมารินไปด้วยนะครับ
อ่า
รอบนี้มันจะพ้นไหมมันจะผ่านพ้นไปไหมลูก
รอบนี้ก็น่าจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ใช่เพราะว่าอัดขนาดนี้แล้วนะครับ
อ่า
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นสิ่ง สาคร โอมสิทธิเท้าฟื้นจะเดินสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทรายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู